หกห้าไงพี่
ปีหกหกนี่
อันนี้ปีหกหกค่ะ
อยู่ไหนอะ
นั่นไงแดงๆไงคะ
มี
ส้มๆไงคะ
เสื่อมโทรมมากด้วยครับนะครับ ก็คือแย่ลงรวมถึงแม่น้ำบางปะกงเราปี 65 เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับพอใช้
ใช่ ตอนนี้สีส้ม
ตอนนี้เสื่อมโทรม
ไปหมดแล้วปูปลาหอย
ปี 67 ปี 67 ยังได้ข้อมูลมายังไม่ครบนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เอามาโชว์ แต่ว่า
เดี๋ยวใครใครไม่มีใครเรื่องวัดคุณภาพน้ำที่บ้านผมมีผมให้
อ่า
แหมเขาสมาคมติ้วแล้วเขาก็วัดอยู่ทุก
แล้วก็ วันนี้เรามีจากบางปะกงมาบ้างไหมนะครับ
เดือน นี่บางประกง
บางปะกงคลองพานทองครับ ก็คือมาลงตรงบางปะกงเนาะมาลงแม่น้ำบางปะกงอันนี้สีแดง
สีแดงเลย
อันทอง
ไม่ส้มนะคะ แดงเลยนะคะ
เสื่อมโทรมมากเลยครับ
เออ
ใช่
สนามชัยคลองท่าลาดสีส้มครับสีส้ม
ตลาดแดงแล้ว
ใช่เก่งมาก
ยังไม่ไม่ค่อยโอเคครับ เสื่อมโทรมแล้วครับนะครับ ก็คือวันนี้คุณภาพน้ำบ้านเราเคยได้ยินเรื่องว่าปลากระพงในกระชังเลี้ยงไม่ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงไม่ได้นานแล้ว
เลี้ยงไม่ได้นานแล้วเพราะอะไรครับ
น้ำ
ดูคุณภาพน้ำเราครับ
ผลกระทบ
เฉลี่ยทั้งปีเนี้ยเสื่อมโทรมแล้วก็บางคลองเสื่อมโทรมมาก
เดี๋ยวก็ไหลลงไปนู่นแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหตุให้ว่าทำไมการทำมาหากินของเรามันทำไม่ได้แบบเดิมนะครับ
มันไหลไปเรื่อย ไปวางนี้สิ
แล้วทำไมไม่แก้ไข เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาช่วยกัน
ไปนอนไป
อันนี้
ไปนอนไป
คุณภาพน้ำชายฝั่งทะเลครับนะครับ จะเห็นว่าแถวบ้านเราเป็นไงครับ
พรีเซนเตอร์
บ้านเราอยู่ตรงไหนครับ
โอ้โห
สายบนเนาะสายบน
แดงแดงหน่อยนะ
อุ้ย นอกจากปากแม่น้ำบางปะกงแล้ว ข้างๆปากแม่น้ำบางปะกงคือเสื่อมโทรมมาก ของบางปะกงปากแม่น้ำเยอะเสื่อมโทรมนะครับ
เอาไปนะบะบะคงนะ
ใช่สีส้มครับ เสื่อมโทรมก็ไม่ไม่น่าผิด
สี่
เพราะว่าแม่น้ำเราก็เสื่อมโทรมใช่ไหมครับเกือบจะเสื่อมโทรมพอปากแม่น้ำก็เสื่อมโทรม
เรารู้แล้วเราก็ใกล้ๆแต่แต่น้องไม่คุยกับ